สบายดีพี่น้องบ่สุขทุกคนบ่สุขนะจ๊ะเด้อ ตามเรียบร้อง น้องฝนเพิ่นอยากกินพิซซ่าหน้าซีฟู้ดจ้ะก็เลยจัดให้นางจ้ะ จะมากินนำกันเด้อจ้ะเนาะ อะไรอย่าห่างจ้ะมาตั้งกล้องกินเลยจ้าตามน้องฝนเลยจ้าน้องฝนหิวจ้า ตามใจเจหนึ่งวันจ้ะวันนี้ เจหิวหลายอันหิวอันพิซซ่าหน้าซีฟู้ดพะนะ จัดให้หนูแหน่สันว่าก็เลยจัดให้นางจ้ะบ่อะไรอย่าห่างตั้งกล้องกินเลยนะจ้ะเนาะ
สำบายดีจ้าป้าลุง
สบายดีจ้าพี่น้องบ่ถือคนบ่สมบูรณ์สุบอนนะจ๊ะเด้อมากินอันพิซซ่าจ้ะ พิซซ่าหน้า หยังน้องคน
หน้าซีฟู้ดจ้ะ
พิซซ่าหน้าซีฟู้ดจ้าชื่อดินนี่เดี๋ยวนี้อันนี้ท่านก็ได้เอาเรากินรสนั้นก็ได้ยิบรสของได้ที่สะดวกนะ หน้าแน่นมากพี่น้องจ้า หน้าทะเลซีฟู้ดหน้าซีฟู้ดจ้ะ
ชีสมีชีส
ผลจะสู่ใต้มาแล้วน่ามักนั่ง
งานแน่นมันยัง
หน้าแน่นคักจัง
เลยค่ะ เสียง
ตั้งยกสีดังเลยเด้อ น้ำท่วม ข้างบ้านไม่ว่า ลกไป เงินนี่ดีจ้ะน้องจ้ะ มาแพงจ้ะ129 บาท แซ่บ อร่อยมาก มันกรอบมาให้แม่เอามา มาทางนี้เจ้ายัง
นะครับ
ได้เนี่ย
คำยังไงเหมือนปากว่าเป็นยังจ้ะ
เนี่ยมา คำยังไงเปิดปากกูเป็นหยังมาหนูคนว่ะพี่น้องเอ้ยใส่แมสแผ่แมส นะ อร่อยแห้งเนาะแซ่บ
จ้ะ
เจ้าอื่นเปรี้ยวๆเนาะ
เอาเลย อร่อย
เนี่ย อยากจะช่วยแม่ได้อันเนี้ย
น้องแค่อยากเขาก็ ยังเป็นคนอยากเข้ามา
ไม่ มันไม่อยากทำเสือ ฟังนี่ก่อน เดือดบ่เดือดกิน
คือมัน อะไร ก็มันแน่น
เครื่องไหลคักพี่น้องเจ้าป่ะ ไหลเป๊ะๆเลย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออย่าขี้เดียดเด้อ
อะไร
สุดยอดเด้อพี่น้องเครื่องแน่นอีหลี บ่เคยเห็นบ่เคยซื้อแบบว่า หาแน่นครับปานนี้จ้ะ เครื่องแน่นอีหลี ยอมรับเลย สมซื้อก็บอกหน้าแน่นๆอยู่นะ ลองซื้อมาเบิ่ง
ตลอด
คือบ่หยอกครับ
หมดค่ะ
พี่น้องไปฟังดีๆเลยเบิดค่ะ ของหมักนั่งค่ะ
ขออนุญาตหน่อยเลย เกิดมาเป็นยัง หาเร็วมาก
ไปนั่งใจหาเนี่ยพี่น้องจ๋า โอ้ย กินสรุปสนุกเขาตกเข้าไปพี่น้องจ๋า ตอนนี้ไปว่าบ่คอยเลยเขาไปหาผู้ใดจ้ะ แล้วแต่ไปยอดดังให้ได้พี่น้องเด้อ เขาเหม็นไปด้วยจ้ะ คนที่ตอมให้คนนี้ได้จ้ะ บางคนตอมให้ เพราะว่าจนไปว่ามันมีแห้งเมื่อย แต่ไปฉีดวัคซีนเข็ม2มาเนี่ย ไข้ค่ำมากกับปวดแต่พี่น้องจะปวดเงาแขน นั่นแต่คุณหมอว่า ไข้เป็นหนาวไปว่าพุ่มการต้านมันเดิมขึ้นจ้ะ เดี๋ยวมี ไปเสือความหมอ อย่าทำงานหนักก่อนนะหยุดก่อนนะมามือแดกกับไปยกเกียงเลยพี่น้องไข่เจ๊ เมื่อไปยกเกียงไปตากฝน กล่องเอียงเนี่ยบอก
จ้ะ
ตามครับ เรื่องไหนนี่ อีกสองตัวทำเนี่ย แต่จะจุดไหม แม่กับพ่อแม่มากับพ่อมา
อยากเฮ็ด มันเงียบ
หมอจบแล้ว เป็นไม่จบแล้ว ก็ละ แต่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เพียงเด้อ ฝากพี่น้อง <coughs> กดไลค์กดแชร์จ้ะ กดติดตามกดกระดิ่ง ให้สาวลาวพากินแพรวาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดติดตามให้นะจ้า ขอบคุณ FC ใหม่ที่กำลังเข้ามาติดตามนะคะ เข้ามาเรียกกระถานี่เด้อจ้ะอย่าไปหาเบิดทุกคนไปวัดเด็กวัดน้อยคือเก่าจ้ะ ขอบคุณ FC ใหม่ที่แวะเวียนมาบนคลิปแพรวาตลอดนะจ้าคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า
สวัสดีจ้ะบ๊ายบาย
เบิ่งก็ใส่ดูก่อน
ว่าจะกินต่อจ้ะ
เบิ่งก็ยิบ